World of Legend โลกแห่งตำนาน สิบ อันดับงูที่อันตรายและมีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก อสรพิษร้ายที่สามารถดับชีวิตเหยื่อได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ไปดูงูเหรอ ดูทำไมล่ะ น่ากลัวจะตาย กาก้าอยากดูครับ จะได้รู้ว่างูตัวไหนอันตรายมาก พอเจอปุ๊บ เราก็จะได้วิ่งหนีเลยไง ไอ้จริงด้วยสิ งั้นกิกี้ไปดูด้วย งูเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุด เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็สามารถทำให้คนที่มองเห็นขนพองสยองเกล้าวได้ และงูสิบสายพันธุ์ดังต่อไปนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นอสรพิษเพชฌฆาต เรามาดูกันเลยดีกว่า สิบ อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ขอเริ่มด้วยอันดับที่สิบ งูเดธแอดเดอร์ งูเดธแอดเดอร์พบได้ในออสเตรเลียและนิวกินี ด้วยร่างกายสั้นป้อมและมีหัวรูปสามเหลี่ยม มีเกล็ดขนาดเล็ก มันเป็นงูที่ล่างูด้วยกันเอง ในการกัดแต่ละครั้ง งูเดธแอดเดอร์จะปล่อยพิษออกมา สี่สิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งประกอบด้วยสารพิษร้ายแรง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัม งูเดธแอดเดอร์เป็นที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เพราะพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาท จะทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับร่างกายได้ และอาจเสียชีวิตภายใน หก ชั่วโมง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เนื่องจากระบบการหายใจล้มเหลว โดยเหยื่อจะแสดงอาการจากพิษงู หลังถูกกัดภายใน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ชั่วโมง ทั้งนี้งูเดธแอดเดอร์นับเป็นงูที่มีความเร็วในการฉกสูงที่สุดในโลก โดยสามารถฉกครั้งที่สองได้ในเวลา ศูนย์จุดหนึ่งสาม วินาที อ้าว ฉกเร็วมากๆเลย นั่นสิสยอง อันดับเก้า งูไวเปอร์ส หรืองูแมวเสา งูในวงไวเปอร์ เป็นงูพิษที่พบได้ทุกพื้นที่ในโลก เว้นแต่ที่แอนตาร์กติก ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ มาดากัสการ์ และฮาวาย บรรดางูไวเปอร์นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและออกหากินในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาหลังฝนตก พวกมันเลื้อยได้เร็วมาก แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของงูไวเปอร์นั้นก็คือพิษที่สามารถก่อให้เกิดอาการต่างๆ โดยเริ่มจากการปวดในบริเวณที่ถูกกัด ตามมาด้วยอาการบวมในทันที มักจะพบว่าเหยื่อมีเลือดออก โดยเฉพาะจากเหงือก ความดันโลหิตลดลง และอัตราการเต้นของหัวใจไม่ทำงาน ซึ่งนำไปสู่ความตายในที่สุด ไอ้งูแมวเสาประเทศไทยก็มีเยอะซะด้วยสิ เอ้ยนั่นดี ต้องระวังให้มากเลยนะ อันดับ แปด งูเห่าฟิลิปปินส์ งูเห่าฟิลิปปินส์มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูเห่าด้วยกัน พบเห็นได้ทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ ด้วยพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทนี้จะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ การทำงานของระบบทางเดินหายใจ และเป็นพิษต่อระบบประสาท เหยื่อที่ถูกงูเห่าฟิลิปปินส์กัด อาจประสบภาวะระบบหายใจเป็นอัมพาต และเสียชีวิตได้ภายในเวลา สามสิบ นาที
ว้าย สามสิบนาที จะไปโรงบาลทันเหรอเนี่ย
ก็ถ้าอยู่ในป่าก็ยากเหมือนกันนะ อันดับ เจ็ด งูเสือ Tiger Snake งูเสือเป็นงูพิษที่มักพบได้ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย รวมถึงหมู่เกาะชายฝั่งทะเล สีสันของมันมีลวดลายที่สวยงาม แต่พิษของมันนั้นสามารถทำให้ผู้ที่ถูกกัดเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ นาที แม้ว่าผู้ถูกกัดส่วนใหญ่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน หกถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงก็ตาม แต่ความรุนแรงของพิษงู ในยุคที่ยังไม่มีการพัฒนาเซรุ่มงูชนิดนี้ เหยื่อที่ถูกงูเสือกัดมีอัตราเสียชีวิตอยู่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ดีนะที่ผลิตเซรุ่มได้
ใช่ใช่ไม่งั้นแย่เลยนะ ต้องมีคนตายอีกเยอะ อันดับ หก งูแบล็กแมมบ้า เป็นชื่อของอสรพิษ ซึ่งเป็นที่หวาดกลัวมากที่สุดในแอฟริกา งูแบล็กแมมบ้า มีลำตัวยาวเฉลี่ย สองจุดห้า ถึง สามจุดสอง เมตร และบางครั้งอาจเติบโตได้ถึง สี่ เมตรครึ่ง มันเป็นงูที่เลื้อยได้เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็ว สี่จุดสาม เมตรต่อวินาที ความน่าหวาดกลัวของมัน นอกจากพิษที่ร้ายแรงติดอันดับโลกแล้ว มันยังสามารถโจมตีได้มากถึง สิบสอง ครั้ง พิษของมันจากการกัดเพียงครั้งเดียว สามารถดับลมหายใจของผู้ใหญ่ได้ โดยพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทที่ออกฤทธิ์เร็วมาก ในการกัดแต่ละครั้ง อาจปล่อยพิษออกมาถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมโดยเฉลี่ย หรืออาจมากถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม
ว้าย เลื้อยก็เร็ว ฉกก็รัว อย่างนี้ใครจะไปรอดได้เล่า
นั่นสิ น่ากลัวสุดๆเลย อันดับ ห้า งูไทปัน งูไทปันสามารถพบได้ในออสเตรเลีย พิษของมันรุนแรง พอจะสังหารหนูตะเภาได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว โดยพิษจะเข้าไปบล็อกหลอดเลือดแดง หรือเส้นเลือดของเหยื่อ ทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนที่จะมีการผลิตเซรุ่มแก้พิษงูชนิดนี้ ไม่มีเหยื่อรายใดที่ถูกงูไทปันกัดแล้วมีชีวิตรอดได้ โดยผู้ที่ถูกกัดสามารถเสียชีวิตได้ภายในหนึ่งชั่วโมง
ไพ่ตัวนี้ก็น่ากลัว
พิษมันร้ายแรงมากๆเลย อันดับสี่ งูทับสมิงคลา Blue Krait งูทับสมิงคลาหรืองูมาลายัน เป็นสายพันธุ์สังหารที่พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้ที่ถูกงูทับสมิงคลากัดมีโอกาสเสียชีวิตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะได้รับเซรุ่มแก้พิษแล้วก็ตาม งูทับสมิงคลาเป็นงูล่างู กินงูชนิดอื่นเป็นอาหาร โดยมักจะออกหากินในเวลากลางคืน และจะดุร้ายมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด อย่างไรก็ตาม งูทับสมิงคลาค่อนข้างขี้อาย และพยายามหลบซ่อนตัวเองมากกว่าออกมาจู่โจมเหยื่อ พิษของงูทับสมิงคลาเป็นชนิด นิวโรท็อกซิน ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาท และมีความร้ายแรงกว่าพิษของงูเห่าถึง สิบหก เท่า
เอ้ย งูเห่าที่ว่าแน่ๆ ยังแพ้งูทับสมิงคลา
นั่นสิ ดีนะที่มันขี้อายอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครพบมัน อันดับสาม งูสีน้ำตาลตะวันออก Eastern Brown Snake งูสีน้ำตาลตะวันออก หนึ่งในงูพิษร้ายแรงติดอันดับโลก สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวปราดเปรียว มีนิสัยดุร้าย และมักชอบไล่ตามเหยื่อ และมีการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แต่งูสีน้ำตาลตะวันออกที่มีอายุน้อย ก็สามารถฆ่าคนได้ พิษของมันมีผลทั้งต่อระบบประสาท และมีผลต่อการแข็งตัวของโลหิต พบได้มากในย่านที่อยู่อาศัยของออสเตรเลีย
อ้ายออสเตรเลียอีกแล้วอ่ะทำไมมันเยอะจังอ่ะ นั่นสิ พิษร้ายแรงทั้งนั้นเลย
อันดับสอง งูไทปันโพ้นทะเล มีถิ่นกำเนิดจากประเทศออสเตรเลีย ลำตัวมีสีแทนดำ โดยงูไทปันโพ้นทะเลนี้ได้ถูกจัดให้เป็นเพชฌฆาตที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูที่อยู่บนบก โดยพิษที่ปล่อยออกมาจากการกัดเพียงหนึ่งครั้ง มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม ซึ่งมากพอที่จะฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ถึง หนึ่งร้อย คน หรือประชากรหนูถึง สองแสนห้าหมื่น ตัวเลยทีเดียว
โอ้ พิษรุนแรงมากๆเลย
ยังมีโหดกว่านี้อีกเหรอเนี่ย และสุดท้าย อสรพิษที่มีพิษร้ายแรงอันดับหนึ่งของโลก นั่นก็คือ งูทะเล Sea Snake งูทะเล นับได้ว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลก โดยพิษของงูทะเลเพียงไม่กี่มิลลิกรัม ก็มีฤทธิ์มากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึง หนึ่งร้อย คนแล้ว การกัดหนึ่งในสี่ครั้งมักจะมีพิษ อย่างไรก็ตาม งูทะเลนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะเชื่องช้า โดยชาวประมงมักจะตกเป็นเหยื่อถูกงูทะเลกัดมากที่สุด เนื่องจากมักจะพบงูสายพันธุ์นี้ติดขึ้นมากับอวนหาปลาในมหาสมุทร งูทะเลสามารถพบได้ทั่วน่านน้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางตอนเหนือของออสเตรเลีย สำหรับพิษของงูทะเลนั้นมีความรุนแรงต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของงูทะเล ดูบัวสซีสเนค นับเป็นงูทะเลที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุด อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ